ค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาดูกราฟกันนะคะ ก็มาดูคู่สกุลเงิน EU นะคะ ก็ถือว่าเป็นคู่สกุลเงินที่นิยมเทรดกันมากที่สุดนะคะ ก็ดูกรอบเวลารายเดือนนะคะ เดือนนี้เดือนกันยายน ราคาที่ได้ดีดตัวขึ้นมาสูงที่ราคา 1.2013 นะคะ เมื่อต้นเดือนเนาะ แล้วก็เราก็มาดูว่าราคาที่ได้วิ่งมาทำไว้ต่ำสุดของเดือนสิงหาคมนะคะ ก็อยู่ที่ราคา 1.169 ประมาณนี้ ถ้าในเดือนนี้นะคะ เดือนกันยายนมีการทะลุ breakout นะคะ ตรงจุดที่เป็นแนวรับหรือราคาของเดือนสิงหาคมได้นะคะ 1.1698 เนี่ย มีโอกาสที่ EU จะปรับตัวลงนั่นเอง ในกรอบเวลาที่เป็นรายเดือนนะคะ จุดนี้ก็ถือว่าเป็นจุดในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงนะคะ แนวโน้มขาลง แต่เมื่อต้นเดือนนะคะ เมื่อต้นเดือนก็ EU นั้นมีการปรับตัวขึ้น เนื่องจากว่ามีข่าวที่ส่งผลกระทบให้สกุลเงินยูโรนั้นแข็งค่าขึ้นนั่นเอง ก็มีการปรับตัวขึ้น ถ้ามีการทะลุ breakout ราคา 1.2013 นี้ไปได้นะคะ EU มีโอกาสปรับตัวขึ้นไปแนวต้านที่เคยทำไว้ ถ้าย้อนมาดูตรงจุดรายเดือนก็ 1.20875 นะคะ ก็ถือว่าเป็นราคาที่ได้เคยวิ่งมาทำไว้แล้วเกิดการปรับตัวนั่นเอง เราก็จะมาดูราคาตรงจุดนี้นะคะ ก็ถือว่าตรงจุดที่เป็นแนวโน้มสำคัญและเคยมีการกลับตัวณจุดนี้ นี่ก็คือแนวรับสำคัญนะคะที่ในต้นเดือนมกรามีการปรับตัวลงมามกรากุมภามีนานะคะ เดือนมีนาเนี่ยได้ทำราคาต่ำสุดไว้ที่ 1.0632 นั่นเองนะคะ หาแนวรับแนวต้านในกรอบเวลาที่ใหญ่ขึ้นนะคะ แล้วก็มาดูกรอบเวลารายสัปดาห์ นี่คือรายสัปดาห์นะคะ ก็จะเห็นชัดขึ้นว่าก็ยังทำราคาไซด์เวย์วิ่งอยู่ในกรอบในนี้อยู่นะคะ ยังไม่ทะลุไปได้ อันนี้คือแท่งราคาของสัปดาห์ที่ 2 ที่ผ่านมานะคะ 1.174 ราคานี้แล้วก็มีการปรับตัวขึ้น ก็เนื่องจากว่าดอลลาร์สหรัฐนะคะ ก็ยังอ่อนค่าอยู่นะคะ ดอลลาร์ยังอ่อนค่าอยู่ ก็เลยทำให้ กราฟของ EU นั้นยังไม่สามารถทะลุหรือปรับตัวลงได้ เนื่องจากว่าดอลลาร์ยังอ่อนค่าอยู่ แล้วยูโรก็แข็งค่ากว่าดอลลาร์นะคะ แต่ก็ยังวิ่งอยู่ในกรอบนี้ นี่คือกรอบเวลารายสัปดาห์ ดูกรอบเวลารายวันนะคะ รายวัน ขอปรับ เส้นแนวโน้ม แล้วให้เพื่อนๆเห็นว่า EU นะคะ ถ้าดูกรอบเวลารายวันเนี่ย ก็ถือว่า มีการปรับตัวขึ้นตามทิศทางแนวโน้ม ที่เป็นขาขึ้นแสดงให้เห็นว่ายูโรนั้นแข็งค่านั่นเอง นี่นะคะ ยูโรยังแข็งค่าวิ่งลงมาตรงจุดที่เป็นแนวรับแล้วก็เกิดการปรับตัวนะคะ ปรับตัวขึ้นนั่นเอง เดี๋ยวหาจุดที่เป็นแนวรับ มันจะทำให้เราดูเข้าใจง่ายขึ้นว่า ถ้าเราจะเซลล์นะคะ ก็ต้องระวังจุดนี้ด้วย มีโอกาสที่จะปรับตัวและดีดขึ้น นี่นะคะ จุดที่เป็นแนวรับ 1.17400 1.1698 ประมาณนี้ โซนที่เป็นแนวรับ ถ้ามันมีการทะลุ breakout ตรงจุดที่เป็นแนวรับต้องชัดเจนนะคะ ถึงจะมีการปรับตัวลง จุดนี้ นี่คือแนวรับต้องรอทะลุ แนวโน้มขาขึ้นและทะลุแนวรับสำคัญไปนะคะ เรามาดูตรงจุดที่เป็นแนวต้านนะคะ แนวต้านก็จะมี 1.19 นะคะ 1.19 1.1916 แนวต้านถัดไปนะคะ 1.1952 นะคะ มารอดูกันว่าสัปดาห์ที่ 3 สัปดาห์ที่ 3 ของสกุลเงินยูโรนั้นมีโอกาสจะปรับตัวขึ้นหรือไม่ ต้องรอดูสถานการณ์ข่าวนะคะ รอดูสถานการณ์ข่าว ดูกรอบเวลาที่ใหญ่ขึ้นแล้วเราจะเทรด ในกรอบเวลาที่เล็กลงก็สามารถเข้ามาดูได้ที่ H4 และ H1 นะคะ ก็ใช้วิธีตีเส้น trend line เหมือนเดิมเลยค่ะ หาแนวรับแนวต้าน ถ้ากรอบเวลา H4 มันก็จะเห็น การปรับตัวในกรอบเวลานี้ได้ง่ายขึ้นนะคะ ที่เหลือเราก็มาปรับการเทรดสั้นเทรดยาวตาม price action ที่เจอในกรอบเวลาที่เล็กลง อย่าลืมนะคะว่าแนวรับแนวต้านที่ตาได้บอกไว้นั้นสามารถใช้เป็นตัวตั้ง TP หรือกำไรนะคะ หรือ SL จุดตัดขาดทุนได้ตรงจุดที่เป็นแนวรับแนวต้านที่เกิดขึ้นก่อนหน้าค่ะ สามารถใช้ได้เลย ต่อไปนะคะคู่ UJ ค่ะ USD JPY UJ ขอดู time frame month time frame month นะคะ จะเห็นเลยว่า ดอลลาร์สหรัฐนั้นยังคงอ่อนค่ากว่า Japan นะคะ กราฟก็ยังคงเป็นทิศทางแนวโน้มขาลงนะคะ แท่งนี้เนาะ แท่งนี้คือแท่งของเดือนกันยายนแท่งปัจจุบันนะคะ อันนี้คือราคาต่ำสุดของเดือนกรกฎานะคะ กรกฎาแท่งสีเขียวตรงกลางนี่คือเดือนสิงหา มีการทะลุราคาของเดือนสิงหาแล้วปรับตัวลง อันนี้ราคาสูงสุดของเดือนสิงหาอยู่ที่ 107.045 เดือนกรกฎานะคะ นี่คือราคานี้ 108.162 เราดูกรอบเวลาที่ใหญ่ขึ้นก็จะเห็นว่ามีการปรับตัวลงมีสัญญาณการเทขาย แสดงให้เห็นถึงแรงขายมากกว่าแรงซื้อนะคะของ UJ และราคาต่ำสุดในเดือนนี้คือเดือนมีนานะคะ เดือนมีนา มีนา เมษา พฤษภา มิถุนากรกฎา สิงหา กันยา นี่นะคะ แท่งของเดือนมีนา มีความผันผวนสูงปรับตัวขึ้นและลงนะคะ เนื่องจากว่ามีสถานการณ์ต่างๆ ข่าวจากเชื้อไวรัสโควิดนะคะ ส่งผลกระทบต่อเศรษฐกิจกรอบเวลารายสัปดาห์นะคะ แสดงให้เห็นถึงการเทขายนะคะ การเทขายมากขึ้นของ UJ ฝั่ง UJ เรามารอดูสัปดาห์ที่ 3 กันว่า UJ ดอลลาร์สหรัฐจะกลับมาแข็งค่าได้หรือไม่ หรือยังคงอ่อนค่า สัปดาห์นี้นะคะ ต่ำสุดอยู่ที่ 1.104.279 คร่าวๆประมาณนี้นะคะ ถ้าทะลุจุดนี้ไปได้นะคะ มีโอกาสที่กราฟจะลงมาต่ำสุดที่ 101.18 เลย แล้วก็จะมีข่าวการเลือกตั้งนะคะ ที่เป็นสิ่งสำคัญนะคะของการเทรดสกุลเงินเนาะ เราต้องให้ความสำคัญกับการเทรด ดูข่าวด้วย การเลือกตั้งนั้นก็เป็นสิ่งสำคัญมีผลกระทบเช่นกันนะคะใน1วันนะคะ นี่ก็คือการปรับตัวในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงของ UJ กราฟวิ่งมาชนในทิศทางที่เป็นแนวโน้มขาลงแล้วก็เกิดสัญญาณกลับตัวแบบนี้นะคะ นี่คือจุดที่มีการกลับตัว ต่อไปนะคะ GU GU นะคะ ถ้าดูจากแท่งนี้ มีการทะลุ เบรกเอาท์ราคาในเดือน เบรกเอาท์ราคาต่ำสุดของเดือนกันยายนนี่นะคะ สิงหาคมเนาะ สิงหาคมถ้าในเดือนกันยายนนี้นะคะ เป็นแท่งแบบนี้แล้วเป็นจุดที่เป็นแนวต้านสำคัญด้วยของ GU นะคะ มีโอกาสปรับตัวลง ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ต้องดูองค์ประกอบต่างๆ ประกอบกันไปด้วย ไม่ว่าจะเป็นข่าว ช่วงเวลาตลาดเปิด Price Action นะคะ ดูองค์ประกอบโดยรวมด้วย แล้วจุดที่เป็นแนวรับนะคะ ที่สำคัญแล้วมีการกลับตัวก็คือจุดนี้ นี่นะคะ มีการปรับตัวขึ้นในแต่ละเดือนดูราคาต่ำสุดไว้เพื่อหาเป็นจุดที่เป็นแนวรับ ต่อไปดูกรอบเวลารายสัปดาห์นะคะ สัปดาห์แท่งนี้มีการทะลุ breakout 1 2 breakout ที่1นะคะของสัปดาห์ก่อนหน้า ทะลุราคาสัปดาห์ก่อนหน้านะจุดนี้ ก็สิ่งที่เราต้องดูเนี่ยนะคะก็ไล่ดูจากกรอบเวลาที่ใหญ่เลยตีเส้น trend line หาราคาสูงสุดต่ำสุดตาก็ยังใช้วิธีนี้นะคะยังใช้วิธีนี้แล้วในช่วงเวลาที่ตลาดมันเปิดบวกกับเราว่างจากการทำงานนะคะว่างจากการทำงานเราก็มาใช้วิธีนี้ในการตีเส้นหาแนวรับแนวต้านราคาก่อนหน้าแบบนี้ได้เลย เพื่อที่เราจะได้รู้ว่าถ้ามันมีการทะลุ breakout มันทะลุตรงกรอบราคาแนวโน้มเนี่ยมันจะไปไหนต่อนะคะเราก็จะหาจุดนี้ราคานี้เลย นี่นะคะคือกรอบเวลารายสัปดาห์เนาะกราฟก็มีการวิ่งตาม trend line ขาขึ้น นะคะ พอมาชนเส้น trend line ขาขึ้นตรงจุดที่เป็นแนวโน้มกราฟก็จะมีการปรับตัวขึ้นแบบนี้นะคะแล้วก็ตรงจุดที่เป็นแนวต้านหรือแนวโน้มขาลงเนี่ยก็ต้องมาดูว่ามันมีการทะลุ breakout ไปได้หรือไม่นะคะ หาแนวรับแนวต้านให้เจอ แล้วก็มาดูในกรอบเวลาที่เล็กลงนะคะดูแบบนี้ได้ทุกสกุลเงินเลยนะคะตาก็จะดู แนะนำให้ดูเป็นคู่สกุลเงินหลักๆแบบนี้แต่เราสามารถนำไปปรับใช้กับทุกสกุลเงินได้นะคะ เพราะอย่าลืมนะคะว่าถ้าเราเป็นคนเทรดเราเป็นคนดู price action เนี่ยเราจะเจอด้วยตัวเองนะคะเราจะเจอด้วยตัวเอง มีการวิ่งในกรอบ time frame day นะคะมีการปรับตัวขึ้นตาม pattern นี้เลย และแนวรับก็คือ 1.2760 นะคะ 12760 แนวรับจุดนี้มีการวิ่งมาทำแล้วเกิดการปรับตัวขึ้น 1.2997 นะคะถ้าทะลุราคานี้ไปได้มีโอกาสไปต่อที่ 1.3 นะคะ 1.305 ของ GU วิ่งตาม trend line ตามแนวโน้มนะคะ ก็หวังว่ามือใหม่จะเข้าใจง่ายขึ้นเนาะในการดูแบบนี้ พอเวลาเราจะเข้าซื้อขายตามช่วงเวลาเปิดตลาดเปิด GBP ก็บ่าย 3นะคะ ก็เวลา H4 เนี่ยมันมีprice action หรือไม่เกิดตรงจุดที่เป็นแนวรับหรือแนวต้านจุดไหนนะคะ ในการเข้าซื้อ เราต้องมีการจัดการความเสี่ยงทุกครั้ง แนวรับแนวต้านแต่ละกรอบเวลาที่เราเลือกใช้สามารถใช้ตั้ง TP และ SL ได้นะคะ ไม่มีผิดไม่มีถูกนะคะ เพราะตาก็พอเข้าปุ๊บก็หา จุดตัดขาดทุนตั้ง TP ไว้เลย แล้วเราก็ทำงานได้แบบ ไม่ต้องมากังวลนะคะ เพราะว่า1ล็อตที่เราใส่เนี่ยมันต้องให้ควบคู่กับเงินในพอร์ตของเราไม่ใส่ล็อตเยอะเกินไป เผื่อแรงเหวี่ยงให้ได้ 500 ถึง 1,000 จุดนะคะ เผื่อแรงเหวี่ยงให้ได้เลย แต่ถ้าในกรณีคนที่มีเวลาในช่วงเวลาที่ตลาดมันเปิดมีความชัดเจนนะคะ หลอตก็สามารถปรับได้แล้วก็ การเหวี่ยงกี่จุดเนี่ยเทรดสั้น 50 ถึง 300 จุดประมาณนี้นะคะ เราก็สามารถจัดการได้ เราสามารถเปิดปิดได้ในตอนที่เรา เจอสถานการณ์นั้น แต่ถ้าคนที่ทำงานก็คือ เราคิดว่ามันมีการปรับตัวลงเราเข้าออเดอร์ หาจุด SL จุด TP ไว้ตามระบบนี้ได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะอยู่ในตลาด Forex ได้แบบเข้าใจ และลดความเสี่ยงของเงินในพอร์ตเราด้วย ก็ประมาณนี้นะคะ จุดหลักๆที่ตาก็อยากแนะนำที่เหลือเราไปปรับใช้กันได้เลย ค่ะ แล้วเดี๋ยวเรามารอดูสัปดาห์ที่ 3 ก็คือวันจันทร์นะคะ สัปดาห์ที่ 3 จะมีสถานการณ์ ทำให้สกุลเงินแต่ละสกุลเงินนั้นเกิดความแข็งค่าหรืออ่อนค่ายังไงนะคะ เดี๋ยวมาดูกันได้ แล้วก็ใช้วิธีนี้ปรับดูได้ทุกสกุลเงินได้เลยนะคะ ขึ้นอยู่กับเราเนาะ ค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ